ลดการคายน้ำของพืชครับ
สวัสดีครับทุกคน
เหมือนเราเคยชำอะไรต่างๆปุ๊บเราไม่หาอะไรคุมครับเอาทำไมมันตายมันไม่ขึ้นนะครับเพราะกิ่งครับโดนความร้อนนะครับ
วันนี้ลุงมิสเตอร์บีนพามา ดูเขาทำ พืชปลูกพืชว่าจะครับผม
กิ่งก็จะคายความร้อน
ผักและหลายๆ อย่างนะครับ
คายน้ำออกมาครับทำให้รากนะครับ
เนี่ย
ไม่งอกขึ้นมาครับ ต้องหาอะไรคุมครับ
เป็นกิจกรรมของกศน
เพื่อลดการคายน้ำนะครับ
อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
เมื่อปิดเสร็จแล้วครับ
นี่ครับ
ประมาณนะครับ สี่ถึงห้าวันนะครับ
นี่ช่วยเหลือกันครับ
ให้เปิด
มีเจ้าหน้าที่ทหารมาจากค่ายกวิระ
สังเกตดูในหลุมนะครับ สังเกตดูกิ่งหม่อนนะครับ
จากการพัฒนา
ก็จะงอกนะครับ
พืชปลูกพืชวัชพืชนะครับ
ก็จะมีใบครับงอกแตกออกมาบริเวณที่ก้านนะครับ
นี่ครับ
ตรงนี้
ในการเรียนรู้
ผ่านไปนะครับ สามสิบถึงสี่สิบวันนะครับรากก็จะออกนะครับทำไมต้องใส่สาม สามกิ่งครับหนึ่งคือ ชำไปแล้วนะกิ่งนี้ตายสองกิ่งนี้ก็ยังอยู่นะครับ
นี่ครับ
คือชำเผื่อไว้นะครับการตายการกิ่งไผ่ตายกิ่งหม่อนตายนะครับลักษณะนี้นะครับ หาอะไรมาคุมครับเพื่อคลายลดการคายน้ำครับเดี๋ยวทุกคนก็ได้ปฏิบัตินะครับ
อันนี้พี่จ่าแกกำลังสอนใช่ไหม
อ๋อหมดแล้วเหรอเนี่ย สถาน อ่า ฐานการเรียนรู้ที่สองนะครับก็จะมีนะครับหนึ่งการเพาะเลี้ยงไส้เดือนนะครับสองนะครับการปลูกพืชในพื้นที่จำกัดนะครับ สามนะครับการปลูกมะละกอนะครับสี่นะครับการขยายพันธุ์หม่อนหรือการปลูกหม่อนครับที่มีด้วยกันนะครับ อยู่สองฐานครับฐานแรกก็จะมีปุ๋ยหมักนะครับการเตรียมวัสดุเพาะนะครับการ เพาะนะครับการ เพาะกล้าผักเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ เพาะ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 หมด เดี๋ยวนะครับ
นี่นะครับ
ข้าวนี้นะครับ
ลงกิจกรรมทั้งหมดนะครับวันนี้ ใช่ครับ
ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ต้นอ่อนผักบุ้ง
<coughs> นี่เด็กหนุ่มๆมาฟังกันด้วยเห็นไหม
ตอนบ่ายจะแยกนะครับ
มีละรวมกันหลายๆอำเภอนะครับ
เดี๋ยวถ้าจะถามเดี๋ยวไปถามในสถานีดีกว่านะครับเดี๋ยวเราถามตอนนี้เที่ยงแล้วบอก เริ่มก่อน
อ่านี่นี่ทำฟ้าห้ามนะครับ
โอเคนะครับ กระบวนการทุกอย่างครับคือ
ลง YouTube ให้นะ
จากเราหมัก
มันลงแล้วอ่ะอ้าวมันไม่ได้อ่ะ
การ มาเศษผักเศษพืชเศษใบไม้อะไรต่างๆมูลสัตว์ครับที่เราหมัก
สดสด
หมักเสร็จแล้วปุ๊บนำมาใช้ผสมปลูกปลูกเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวก็นำไปหมักกระบวนการ
<laughs> เออ พูดหน่อยพูดหน่อยครับ มาจากไหนครับ
กระบวนการก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆคือเราจะ
วีจากจากไหนครับ อ่าและนี่ YouTube นะครับช่อง
แค่ วัวมาสองตัว
YouTube นะครับรายการสดนะครับผม
เอามามูลมันครับ
มาจากไหนครับ
อายอายไม่เอา
สัตว์มา
เอามาจากไหนครับกศนไหนครับ
เราไปซื้อ
ฟ้าห้าม
ฟ้าห้ามนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
ช่วงเช้านี้นะครับ
พี่
ทฤษฎีก่อนนะครับ
พี่เอาหน่อยมา
ย่อยๆไปก่อน
มาจากไหนครับ
เดี๋ยวให้ไปศึกษานะครับตามสถานีนะครับสถานีให้ได้ปฏิบัตินะครับ
ขอสนหน่อยไหนครับ เออนี่
ทุกคนนะครับปฏิบัติ
ต่อไปครับไปต่อ
ครับปฏิบัติเสร็จแล้วไปจะนำกลับไปบ้านอะไร
ฟ้าหมดเลย
อุปกรณ์อีกทีหนึ่งนะครับแต่เราต้องปฏิบัติตรงนี้ก่อนนะครับ
มาจากไหนครับ สวัสดีครับจากไหนครับ
โอเคครับตอนนี้มี
จากมูลนิธิการศึกษา
ถ้าไม่หิวต่อเลยครับนะครับ
ประกายแสงนะครับขอบคุณครับ
อ๋อหิวแล้วนะครับ
นี่ ไปหาดูรายละเอียดที่ช่อง YouTube ได้อันนี้มาจากไหนครับ
ข้าวยังไม่มา
ขอประกายแสงครับผม
เข้าไว้หนึ่ง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
YouTube
ข้าวยังไม่มา มาละเอามาเดี๋ยวหรอก
จากไหนครับ
เดี๋ยวนะครับตอนนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ จากเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวผมขอเที่ยงครึ่งได้ไหมครับ ครับเพิ่มเลย เพิ่มเวลาไปอีกนิดนึงนะครับถ้าไม่เอาเที่ยงครึ่งนี่ก็พรุ่งนี้ต่ออีกครึ่งวันนะครับครับเพราะมันแบ่งเป็นสองฐานมันเดี๋ยวมันจะยากไปครับ มันไวไปนะครับมันไวนะครับสองฐานเดี๋ยวขอเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งพร้อมนะครับ ครับช่วงเช้านี้ครับเป็นการนะครับ เป็นทฤษฎีนะครับทฤษฎีก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราจะไปลงปฏิบัติในสถานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงเช้านี้นะครับ ก็มีรายละเอียดแค่นี้ครับ เชิญครับ
ตบมือหน่อยครับตบมือให้ครูเขาหน่อยอ่าขอบคุณครับ อ่า โอเคนะแต่เราจะ เอ่อถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ก่อนนะไอ้นี่ ลงช่วงนี้ YouTube เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัดอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ขอลงแค่นี้ก่อนครับผม นี่นะครับกำลังจะไปกินข้าวกันนะทุกคน อ่าวันนี้ผมอัดไปช่วงลงช่วงหนึ่งก่อนนะประมาณเวลานี้แหละครับผม ไม่นานเกินนะเดี๋ยวจะลงตอนบ่ายโมงเออเที่ยงครึ่งอีกรอบหนึ่งนะ ลง YouTube อีกคลิปหนึ่งนะครับตอนบ่ายโมงครึ่งเที่ยงครึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้จากกศนไหนครับ
นะคะกศน
กศน
สรชมูลนิธิการศึกษาประกายแสงค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับมันทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับแค่นี้กันนะครับเดี๋ยวผมขอถ่าย ลงคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็จะลงอีกทีบ่ายโมงครึ่งครับผม ดูขอบคุณเขาดีครับ โอเคนะครับบ๊ายบายขอลงเกมเท่านี้ก่อนนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมคนกำลังเดินไป ใครก็ทานข้าวกันแล้วคนคนก็ไปพักผ่อนกันเนาะ อ่าโอเคนะครับผมนี่ครับกศนตำบลจังหวัดเออขอไปกศน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับห้องสมุดนี้นะครับนี่ครับ อาชิดซ้ายเลยรถมานะครับรถมาชิดซ้ายกันหน่อยครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย